ตอนที่ 3 ตามหาซอมบี้อย่างบ้าคลั่ง ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับนายท่านที่สามารถปลุกพลังยีนขึ้นมาได้ เมื่อได้ฟังระบบ เย่หลี่รู้สึกขอบคุณ มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างคนที่สามารถปลุกพลังและคนธรรมดา ตราบใดที่พวกเขาปลุกพลังขึ้น พวกเขาจะถือว่าเป็นนักรบที่แท้จริง เปิดคุณสมบัติ เจ้าของร่าง เย่หลี่ อายุ 21 ปี ระบบ ซุปเปอร์สังเคราะห์ ระดับ ผู้ปลุกพลังระดับหนึ่ง ทักษะ ยังไม่มี ยีน ดี เย่หลี่ยิ้มด้วยความพึงพอใจ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นเพียงคนที่ปลูกยีนได้ระดับหนึ่งก็ตาม หลังจากที่ระบบใช้งานได้เขาจะอัปเกรดอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าถึงแม้ตอนนี้จะมีซอมบี้ระดับ 3 อยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่พอ ซอมบี้ระดับ 3 เป็นเพียงซอมบี้ธรรมดา และต้องมีการสังเคราะห์ซอมบี้เพิ่มระดับขึ้นไปอีกมาก เมืองนี้ถูกซอมบี้ครอบครอง และจำนวนซอมบี้ก็มีหลายหมื่นตัว เมื่อคิดได้ดังนี้ ใบหน้าของเย่หลี่ก็ตื่นเต้น แต่เขาก็ไม่สามารถเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ได้ อย่างแรกเลย เขาจะต้องเริ่มทำตนเองให้แข็งแกร่ง โดยการสังเคราะห์ซอมบี้ระดับต่ำไปก่อน ควรมีซอมบี้มากกว่า 4 ตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ เย่หลี่กล่าวกับตัวเอง เย่หลี่ได้นำซอมบี้ระดับ 3 ออกจากห้องพักผู้ป่วย ยิ่งซอมบี้มีพลังเท่าไหร่ พวกมันก็มีจำนวนน้อยลงเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงซอมบี้กลายพันธุ์ระดับหนึ่งหรือสูงกว่านั้น ซอมบี้ส่วนใหญ่ที่เขาพบเจอเป็นเพียงซอมบี้ระดับหนึ่ง จุดประสงค์ของเย่หลี่ในการออกจากห้องพักผู้ป่วยเพื่อหาซอมบี้เพิ่มเติม อ้า มีเสียงกรีดร้องน่าสะพรึงกลัวมาถึงหูเย่หลี่ เขารู้ว่านี่เป็นเสียงของมนุษย์ และเขาก็รีบตามเสียงไปทันที ตามด้วยซอมบี้ระดับ 3 ที่ตามอยู่ด้านหลัง เมื่อผลักประตูออกไป ซอมบี้หลายตัวก็กำลังกินร่างของหมอ ฉากนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ ในบรรดาซอมบี้หลายตัว มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เมื่อพวกมันเห็นเย่หลี่มันรีบวิ่งหาเย่หลี่อย่างรวดเร็ว เสียงตุ๊บๆ เย่หลี่ไม่ได้วิ่งหนี แต่เขาสั่งให้ซอมบี้ระดับ 3 ของเขาจัดการกับซอมบี้ทั้งสองตัวที่พุ่งเข้ามา เพียงไม่กี่นาที ซอมบี้ 6 ตัวก็สูญเสียประสิทธิภาพในการต่อสู้และล้มลงก่อนที่จะคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ในบรรดาซอมบี้ 6 ตัว มี 4 ตัวที่เป็นผู้ชายและ 2 ตัวที่เป็นผู้หญิง ระบบซอมบี้เพศชายและเพศหญิงสามารถสังเคราะห์รวมกันได้หรือไม่ ติง ไม่ ซอมบี้เพศเดียวกันเท่านั้นที่จะสามารถสังเคราะห์ได้ เย่หลี่พยักหน้าทันที และตารางที่มีรูปของซอมบี้ทั้ง 6 ตัวก็ปรากฏขึ้นในใจของเย่หลี่ ซอมบี้ทั้ง 6 ตัวเป็นซอมบี้ระดับหนึ่งทั้งหมด และเย่หลี่ได้รวมซอมบี้เพศชายทั้ง 4 ตัวให้กลายเป็นซอมบี้ระดับสองทั้งสองตัว รวมซอมบี้หญิงระดับหนึ่งสองตัวให้เป็นซอมบี้หญิงระดับสอง ตอนนี้เขามีซอมบี้ชายระดับสามหนึ่งตัว ซอมบี้ชายระดับสองสองตัว และซอมบี้หญิงระดับสองหนึ่งตัว เย่หลี่ยังคงรวมร่างของซอมบี้ชายระดับสองต่อไปเพื่อให้เป็นระดับสาม ตอนนี้เขามีซอมบี้ระดับสามถึงสองตัวแล้ว เขาจึงไม่ลังเลที่จะรวมมันให้เป็นซอมบี้ระดับสี่ ใบหน้าของเย่หลี่ตื่นเต้นมากและใช้เวลาไม่นานในการสังเคราะห์ซอมบี้ ติง ขอแสดงความยินดีกับนายท่านได้รับการสูบหีบสมบัติ คุณต้องการเปิดมันหรือไม่ ใช่ เย่หลี่ไม่มีความลังเลในใจที่จะเปิดหีบสมบัติ ขอแสดงความยินดีกับนายท่าน ท่านได้รับมีดเหล็ก ขอแสดงความยินดีกับนายท่านที่ได้รับภูมิคุ้มกันพิษจากซอมบี้ ขอแสดงความยินดีกับนายท่านได้รับอาหาร ดวงตาของเย่หลี่เป็นประกาย โดยไม่คาดคิดว่าการเปิดหีบสมบัติในครั้งนี้จะได้สิ่งที่ดีมากมาย เขาได้มีดเหล็กที่คมกริบ เมื่อลองใช้เส้นผมสัมผัสกับใบมีดเส้นผมก็ขาดทันที ส่วนภูมิคุ้มกันพิษนี้ถือว่าเป็นสุดยอดสมบัติ เขาไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะกลายเป็นซอมบี้อีกในอนาคต สำหรับอาหาร เย่หลี่มีความสุขมาก เขาแทบจะลืมไปแล้วว่าเขาได้กินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เขารีบเปิดกล่องอาหารแล้วพบขนมปังกับนมอยู่ด้านใน เย่หลี่รีบกินทันที คงจะดีถ้าเขาสามารถอยู่รอดได้ในยุคนี้ ไม่มีใครสนใจว่าจะต้องกินอะไร ไม่นานเย่หลี่ก็กินขนมปังและนมหมด เขาลูบท้องตัวเองและรู้สึกว่ามันอิ่ม ในเมื่อมีอาหารและเครื่องดื่มเพียงพอ เขาก็ต้องการที่จะหาซอมบี้เพื่อสังเคราะห์ต่อไป โรงพยาบาลแห่งนี้มีขนาดใหญ่มาก ย่อมมีซอมบี้มากกว่านี้แน่นอน เย่หลี่พาซอมบี้ระดับสี่และซอมบี้ระดับสองเริ่มมองหาซอมบี้ตัวอื่น